ก็เชิญรับชมรับฟังในตอนที่2กันต่อได้เลยนะครับ ที่ในตอนที่ชื่อว่านะครับ งานเจ้าตากวงเวียนใหญ่นะครับ เชิญรับชมรับฟังกันต่อได้เลยครับผม
ก็ไม่มี <laughs> อะไรก็ยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาก็ต้อนรับขับสู้ได้ดีมากเลยนะครับส่วนจ้อน <laughs> หลังจากเกมไปก็โดน ต้องประกันเรียนไปแสนหรือ200,000เนี่ยแม่ประกันเรียนไปก็มานั่งหัวเกียน อีกอาทิตย์ต่อมาไอ้จ้อนก็ออกมาจากบ้านเมตตานะครับก็มานั่งหัวเกียนเรียนแล้วก็โดนอำเรื่องนี้บอกพกวัตถุแจกความสดใสแต่เสือกทำลูกหล่นแม่น้ำเจ้าพระยาผมก็เป็นเรื่องตลกโบกฮากันถึงทุกวันนี้นั่นเป็นงานคอนเสิร์ตแรกของผมเลยจริงๆเลยนะที่ เข้าอินใหม่ๆนะครับอินปี35เทอม2แล้วพอหลังจากงานนั้นน่ะอีกประมาณไม่ถึงเดือนหรอก คราวนี้ก็มีอีกงานหนึ่งสิ อันนี้เป็นงานตากสินงานเจ้าตากของเราเนี่ยครับงานบวงสรวงเจ้าตากของเราซึ่ง82กเป็นเจ้าภาพมั่ง82กเป็นเจ้าภาพมั่งคราวนี้พวก แขกรับเชิญเราก็ต้องเชิญแขกรับเชิญแก๊งอื่นมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าวงเวียนใหญ่เนี่ย ก็มีหลายสถาบันแล้วก็ส่วนใหญ่82กจะคุ้นเคยกับเด็กบ้าน จะเป็นที่หมายปองของเด็กบ้านด้วยแล้วก็มีทางพี่เทคโนแถวๆเซ็นทรัลลาดย่าอะไรพวกนั้นก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไปกันเท่าที่ผมจำได้นะก็ใครอยู่ในเหตุการณ์ถ้าไหนก็มาเหลาๆช่วยๆกันเหลาหน่อยก็ วันนั้นรวมตัวกันอู่82กนะครับรวมตัวกันอู่82กเหมือนเดิม รวมตัวกันอู่82กก็นั่งกันเต็มคันมีทั้ง39รูแปลงเขาก็ไปเหมือนเดิมก็ไปทุกงานรูแปลงลงมาแล้วก็82ก80 32มีบ้างปะปายนะครับที่สนิทสนิทกับพวกเราก็มากันบ้างมากันสายหนึ่งมากันอะไรกันมากันเยอะนะครับ82กนี่ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะมากัน ให้ลืมล่ำนะครับเพราะว่างานเป็นงานใหญ่ของ82กพวกเราเป็นเจ้าภาพนะ ก็นั่ง82กกันมา82กเนี่ยถ้าออกจากสนามหลวงเนี่ย มันก็จะไปผ่านท่าพระอาทิตย์มันก็จะวนมาลำพู วงมาลำพูเสร็จแล้วก็จะย้อนไปวนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็จะวกกลับมานะครับแล้วก็มาป้ายแรกที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าป้าย อู่รถเมล์สาย64ป้ายตอกสาเกทั้งนั้นแหละพวกเราก็เล็งกันเลยว่าวันนี้มีไหมวันนี้มาพวกกูจัดเต็มพวกกูเล่นมึงแน่นะเพราะวันนี้พวกกูเต็มแก๊งเลย มันนั้นไม่มาดักเฟียงไม่มาอะไรไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่า วันนั้นเราออกกันประมาณ5 โมง 6 โมงวันนั้นรอบบ่ายไม่ได้เข้าเรียนโดดเรียนไปเลยนะ ก็วนมา วนสนามหลวงเสร็จแล้วก็จะมา จะมาตรงหน้ากระทรวงกลาโหมถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะเลี้ยวขวามาทางวัดพระแก้วนะ เลี้ยวขวาหรือไงกูจำไม่ได้แล้วว่าเจอตรงสามเหลี่ยม เขาเรียกสามเหลี่ยมวัดพระแก้วตรงนั้นนะจะมาเจอเด็กขาสั้นโรงเรียนหนึ่ง นะครับขออนุญาตก็คือเทพบุตรบนหลังคาของเรานี่เองนะครับพี่ๆตอพอครับ นั่งกันอยู่เต็มเลยพวกเราก็บอกเฮ้ยตอพอพวกเอาไงวะพวกเราเต็มพวกเราคือธรรมดาถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะไม่อะไรเขาหรอกเขา ก็ไม่อยากยุ่งกับเราแต่วันนั้นเขา ส่งตัวแทนขึ้นมาเจรจากับเราเขาก็บอกว่าพี่ ผมขอไปงานตากสินด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยบอกไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นหรอพวกกูมาเต็มคันมึงก็จะไปไงพวกมึงก็เยอะแยะพวกเขาก็เยอะนะ30-40 คนนะเต็มเลยนะ ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขอไปด้วยเดี๋ยวนั่งไม่ได้ผมก็นั่งแม่งที่พื้นนั่นแหละเขาก็เอางั้นเหรอพวกมึงเอาพวกมึงขึ้นมาขึ้นมากันเต็มเลย ขึ้นมากันเต็มเสร็จแล้วเขาก็มานั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งกันที่พื้นเด็กอินก็นั่งกันที่เบาะเต็มเลยแล้วก็ฟักถุงกาวมาดมกันสุดจริงๆเด็กอินก็เข้าไปแจมไปดมกับเขาด้วยนั่นน่ะก็ร้องเพลงเฮฮา ต่อพอชุดนั้นแสบ โอ้แล้วก็มีลงไปโหนประตูแล้วก็โหนไปโหนประตูกับเด็กอินแบบนั้นวันนั้นไปกับอินเลยนะครับต่อพอแก๊งนี้ผมจำได้แล้วก็ หาตลอดหาเรื่องหาราวตลอดกลัวจะเกมชิบหายแต่ก็ไม่เกมเว้ยตลอดทางที่ไปกันนะครับข้ามสะพานพุทธข้ามอะไรลงไปที่เยอะบางแขกก็ลงไปเยอะๆดมกันไปตลอดทางโอ้โหกินกาวตลกอบอวนทั้งเหล้าทั้งกาวตีวองร้องเพลง เหมือนรถชิงฉาบทัวร์ <laughs> ไปถึง วันนั้นรถติดจำได้ติดสี่แยกบ้านแขกนานมากติดแยกบ้านแขกนานแล้วก็รู้สึกว่า เลยสี่แยกบ้านแขกมามันก็จะใกล้ถึงเวียนใหญ่แล้วใช่ไหมล่ะก็เห็นแล้วล่ะก็เห็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากแล้ว เอาเฮ้ยลงกันดีกว่าเว้ย ก็ลงเดินกันเลยลงเดินว่าต่อพอก็เดิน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 หน้าเขาก็เดินฉีกไปเขาก็หาเรื่องทุกคนไปทั่วนะด้วยความเมาด้วยความซ่าของเขาอะนะเขาก็ไม่เด็กกว่าพวกเรามากหรอกเขาเด็กม.3 ซิ่วๆมาเขาก็แก่ๆผมยาวบางคนยาวกว่าอินอีก นะเขาก็โอ้โหน่าดูเหมือนกันงานนั้นนะ หาเรื่องหาราวไปด้วยนะเขานะเขาไปกับพวกผมตอนก็ต่อพอก็เขาเรียกว่าลุก แล้วแต่อารมณ์เขาอะบางทีเขาอยากจะกวนพวกผมเขาอยากจะแหย่พวกผมเขาก็ไอ้นั่นกับพวกผมนะครับแต่บางทีเขา อย่างเงี้ยอย่างงานใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มาเคลียร์กับพวกผมแล้วก็ ไม่มีอะไรกันก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับก็บอกแล้วแต่ลมๆครับแล้วแต่ไอ้นั่นครับนะครับผมก็ขำ ก็ เดินกันไปเดินไป เด็กอินก็เดินกันไปต่อพอเขาก็เดินไปเซิงสายอะไรของเขาแหละพวกเราก็เดินไปจุดหมายก็คือไปตากสินซอยอะไรไม่รู้ไปบ้านของจุ๊บ82กนะครับจุ๊บ82กเขารุ่น8นะครับ นั้นผมอยู่ปี1จุ๊บเขาก็รู้สึกว่าเขายังเรียนอยู่หรือเขาออกไปแล้วหรือไงไม่รู้จำไม่ได้ ก็ไปที่บ้านจุ๊บเพื่อจะเอา ของเต็มเลยนะครับวันนั้นของ ผมก็มีอีดงอีดับทุกคนไปกันของตึงหมดเลยนะครับมี วัตถุจากความสดใสมีไปประมาณ 2-3 ลำถ้าจำไม่ผิดนะหรือลำ2ลำเนี่ยแหละจำไม่ผิดก็มี คนดังของ82ก รอบเช้าคนหนึ่งนะครับปี34เขาพกไว้ที่เอวของเขาคนหนึ่งนั่นแหละครับวัตถุจากความสดใสเนี่ยเป็นหักลำเหมือนกัน ก็ขอไปฝากไว้ที่จุ๊บนะครับแล้วก็ไปฝากไว้ที่บ้านจุ๊บจุ๊บมันเห็นพวกเราบอกโอ้ยพวกมึงมากันเยอะแยะอย่างนี้เลยวะเอารีบๆเข้าบ้านก่อนขอให้เก็บก่อนเนี่ยเดี๋ยวเกมตำรวจเยอะด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปซุกกันไว้ไปซุกเซิร์กกันไว้แล้วไอ้บางคนที่ไม่ซุกบางคนก็แอบพกแอบอะไรแล้วก็เดินอยู่รอบๆนะครับส่วนคนที่พกหักลำเนี่ยเขาก็ พกเขาแล้วเขาก็พิ้วๆอยู่รอบๆเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไปนั่งกินเหล้ากันบ้านจุ๊บสักพักหนึ่งออกมาเริ่มมืดแล้วสักประมาณสักทุ่มนะมั้งออกมาเริ่มมืดแล้ว มันจะมีเวทีโค้ก นะจะมีเวทีโค้กปุ๊บเนี่ย เราก็มองไปเวทีโค้กก็เวทีโค้กมันจะมีใครมาเล่นยังไงมาปุ๊บคราวนี้มันมีเด็กอาชีวะโรงเรียนหนึ่งเดินออก มาข้างหลังเวทีโค้กนะครับ ตาสัญลักษณ์ก็เหมือนที่พี่ชื่นเลยเหมือนทปชเลยแต่ก็ไม่ใช่นะครับเขาเป็นเทวดาป่าสนนะครับ <laughs> พี่ปิ่น เราไม่รู้มืดแล้ว เพื่อนเราเนี่ยด้วยความเมา กินกันไปแล้วกินบ้านจุ๊บมาเพียวเราวิ่งเข้าไปใส่เลย วิ่งเข้าไปใส่แล้วก็ชักหักลำเนี่ยซัด ตึ้ง หงายท้องเลยนะครับโดนทั้งหงายท้องเลยคนนั้นโดนไปเต็มหน้าอกเลย พวกเราก็แตกคือกันแตกคือก็พิ้วส่วนหนึ่งก็ไปนั่งอยู่หน้าปากซอยบ้านจุ๊บผมด้วยก็ไปนั่งอยู่ปากซอยบ้านจุ๊บแล้วก็ไปหลบกันอะไรกันแตกคือแตกกระจายกันแล้วเพราะว่ามีเรื่องแล้วนะ นั่งอยู่พักหนึ่งตำรวจ มาล็อกพวกผมขนาดชุดนอกนะบอกเฮ้ยมึงอะไรเงี้ยล็อก จับพวกผมนอนผมก็เกมไปเขาด้วยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านจุ๊บไปขนมีดมาได้ประมาณสัก 20-30 เล่มเต็มไปหมดอะมีดทั้งอะไรเต็มไปหมดแต่ไม่เจอ ส่วนคนที่แจกความสดใสนั่นก็วิ่งเขาก็หายไปในกลีบเมฆแล้วนะครับแล้วก็นี้จะมีสตอรี่ของพี่แปงเขาไป ล่อใครอีกก็ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องให้พี่แปงเขาเคยเล่าให้ฟังอยู่ นะก็เกมกันเนี่ยเกมกัน คือ82เกมเยอะวันนั้นเกมกันเต็มผมก็เกมเขาด้วยนะครับเกมเสร็จแล้วก็ไปที่สน.ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นบุปผาราม ไปปุ๊บแล้วก็มีเจ้าทุกข์เนี่ยนะครับเจ้าทุกข์กับ พี่ปิ่นเนี่ยนะครับที่วันนั้นที่เขาโดนไปเพราะความบังเอิญเพราะว่าเรานึกว่าเขาเป็นทปชนะครับเพราะมันมืดไงแล้วตาเขาเป็นจั่วแล้วก็มีเฟือง เหลืองๆคล้ายๆเลยอ่ะแล้วด้วยความเมาเพื่อนเราก็เลยซัดไปเต็มเหนียวเลย เขาก็มาจี้ตัว ก็ที่ผมเห็นโดนเข้าไปในห้องสอบสวนแล้วนะมีเหน่งคู่สร้างเหน่งคู่สร้างก็82กเหมือนกันโต้งขิกซอยกระทรวงก็โดนไปแล้ว แล้วผมเนี่ยผมก็หน้าตากวนตีนมั้งผมก็นั่งก้มๆหน้าอะไรเงี้ยเขาบอกมึงชี้อีกได้คนไหนเขาก็ไปเอาเจ้าทุกข์มาชี้เนี่ยเสือกชี้ผมมาดิ ผมบอกเฮ้ยอะไรวะกูไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยชี้ผม ผมก็โดนล็อกเข้าห้องสอบสวนไป ก็ไปนั่งรอเสร็จแล้วยังไงรู้ไหม เห็นเหน่งกำลังโดนกระทืบ <laughs> ในห้องสอบสวน โต้งขิกกำลังโดนกระทืบผมบอกเดี๋ยวมึงเป็นรายต่อไปผมก็บอกผมไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ยมันชี้มั่วพี่ก็เห็นอยู่บอกมึงอยู่เฉยๆก่อน เนี่ยเขาก็ทืบพวกปักแต่ห้องสอบสวนเลยเขาเปิดประตูผมนั่งอยู่ริมประตูเลยเขาเปิดก็ทืบปุ๊กปักปุ๊กปักเสร็จปุ๊บก็ อาศัยเขากำลังนั่นอยู่ผมก็ค่อยๆแทรกตัวกลับออกมา <laughs> แล้วก็มานั่งที่กลุ่มเขาก็ไม่ตามนะเขาก็คงรู้แหละว่า ผมมาโดนจี้แกล้ง ผมก็เลยรอดอะดิก็เลยรอดจากการโดนกระทืบโดนพี่บุปผารามเล่นรอบนั้นนะครับตกลงยังไงรู้ไหมงานนั้นเนี่ยเหน่งโดนไป 200,000 โต้งโดนไป 200,000 แม่โต้งเนี่ยโต้งในเกมบ่อยแม่โต้งอยู่ซอยกระทรวงนะมันมีนากุ้งเยอะสมัยก่อนซอยกระทรวงนากุ้ง จะมีนากุ้งขั้นกลางระหว่างซอยกระทรวงกับทุ่งคุนะ เดี๋ยวนี้ก็ตัดถนนทะลุกันหมดแล้ว แม่มันต้องขายนากุ้งเพื่อมาประกันมันอะไรมันออกมาเนี่ย โต้งมันเสียไปแล้วนะโต้งขิกก็เป็นรุ่นน้องจังร้อนผมหน้าตาโหดเยี่ยมมากนะ <laughs> แต่ นึกว่าเด็กค้างกี่ปีเปล่าหรอกจบม.3 แล้วเข้าอินเลยแต่ไอ้นี่มีวีรกรรมหลายวีรกรรมอยู่ก็ เป็นอีกงาน เสียวๆนะครับของงานเจ้าตากเหมือนกันนะครับส่วนพี่ตอพอก็ป่วนเขาไปทั่วแล้ววันนั้นผมจำได้นะครับก็ขออนุญาตพาดพิงด้วยนะครับขออนุญาตพาดพิงถึง หลายสถาบันขออนุญาตพาดพิงถึงปีมณฑลด้วยนะครับเรื่องมานานแล้วนะครับก็ผมก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ก็ คือประมาณ 85% คือพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับที่เหลือผมก็จะพยายาม ปรุงแต่งให้มันมีอรรถรสในการฟังของท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็จบไปสำหรับ2งานนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ช่อง รายการวิถีอาชีวะของผมนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ติดระบบแล้วนะครับก็โอเคแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างก็มามีโฆษณาเข้ามาแล้วก็รบกวนดูโฆษณากันหน่อยนะครับผมรบกวนดูโฆษณากันด้วยนะครับผมก็ ผู้สนับสนุนหลักนะครับผมก็ได้ มีแรงในการพัฒนาช่องต่อไปมีแรงในการ ซื้อวัสดุอุปกรณ์ดีๆต่อไปในการ พัฒนาช่องให้มันดีๆยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกท่าน รักษาสุขภาพนะครับรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤต โรคระบาดโควิด ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งให้มาผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับไม่ต้องห่วงอ่านทุกคอมเมนต์ใครด่าเด้อผมจะอ่านหมดนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็กวดก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับแล้วหวังว่า จะ มียอดติดตามมียอด Subscribe มียอดวิวที่ดี ที่เยอะขึ้น เรื่อยๆไปนะครับผมก็จะพยายามทำต่อไปเนินถ้ามีเวลาก็จะทำต่อไปวันนี้ก็รอแม่ยายกับรอ เจ้าลูกชายฉีดวัคซีนนะครับก็รอที่รถนี่แหละนะครับก็เดี๋ยวผมจะใกล้เสร็จแล้วนะครับก็ ฝากติดตามช่องวิถีอาชีวะกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าเป็นคลิปจะเป็นคลิปอะไรนะครับเดี๋ยวก็ รบกวนติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ